สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับเป็นคลิป Yamaha Nouvo Elegance 135 นะครับ รุ่นนี้เป็น รุ่นแรกๆนะครับ วันนี้ผมก็ได้ รื้อชุดสีออกมาเช็คระบบไฟนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมจะพา ท่านที่ใช้รถจักรยานยนต์ Yamaha Nouvo Elegance 135 นะครับ แล้วก็จะมาถ่าย น้ำในหม้อน้ำกันนะครับ เราก็มาดูวิธีและขั้นตอนกันเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับเราก็ เตรียมภาชนะนะครับที่เอาไว้สำหรับ ใส่น้ำนะครับเวลาเรา เปิดน้ำออกมาจากหม้อน้ำนะครับ เพื่อที่จะไม่รั่วไหลลงสู่ พื้นนะฮะมันก็จะเปียกจะเลอะนะฮะ เราก็มาถอดน็อตกันก่อนนะครับมันจะมีน็อต หัวเบอร์8นะครับแต่ตัวก็จะเป็นเบอร์10นะครับ นะฮะ ก็เป็นน็อตจับ ฝาครอบหม้อน้ำตัวนอกนะครับเนี่ยจะมี4ตัวนะครับ 1 2 ในซอกนี้3แล้วก็ข้างบนอีก1ตัวนะครับ รวมทั้งหมดก็จะมีอยู่4ตัวนะครับ เราก็ต้องถอดให้ หมดทั้ง4ตัวนะครับ เพื่อที่เราจะได้ถอดฝา หม้อน้ำตัวนอก ออกมานะครับ เดี๋ยวเราก็จะทำการ ดึงฝาครอบตัวนอกออกได้เลยนะครับ แล้วก็มาทำการถอด ตัวล็อกสายยางนะครับหรือว่าเข็มขัด รัดสายยางหม้อน้ำนะครับ เราก็ถอดตัวนี้เลยนะครับ นะฮะ เดี๋ยวเราก็ใช้ครีมนะครับเนี่ยฮะ โยกๆหน่อยนะฮะ นี่ฮะ น้ำก็จะไหลออกมานะครับแล้วก็ เปิดฝานะครับฝาหม้อน้ำนะครับ อย่างนี้นะครับ อันนี้น้ำน่าจะแห้งครับมีหน่อยเดียวนะครับ แล้วก็มีอีกหนึ่งจุดที่เราต้องถ่ายออกด้วยนะครับ นะฮะก็คือถังสำรองนะครับอยู่ตรงนี้นะครับ ถอดฝาออกก่อน นะฮะ แล้วก็ดึง กิ๊บคลายกิ๊บล็อกหน่อยนะฮะแล้วก็ดึงออกมาได้เลยครับ พอน้ำไหลออกจากหม้อพักสำรองหมดแล้วนะครับแล้วก็น้ำเปล่าธรรมดานะครับ เติมเข้าไปสักหน่อยนะเพื่อไล่ เศษ ขี้ตะกอนนะครับหรือว่า ขี้ผงต่างๆนะครับเขาก็จะ ไหลลงมาสู่ภาชนะที่เรา รองไว้นะครับ ในส่วนของ หม้อน้ำก็เช่นกันนะครับเราก็ต้องเอาน้ำเปล่านะครับ เทลงไปนะครับ นะฮะ เพื่อที่จะไล่ พวก เศษตะกอนต่างๆนะครับที่อยู่ในหม้อน้ำนะครับให้ ออกมาจากหม้อน้ำนะครับเพื่อที่จะได้ไม่ ไปอุด ในหม้อน้ำนะครับ หลังจากที่เราได้ทำการถ่ายน้ำออกจากหม้อน้ำเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็มาใส่ สายยางหม้อน้ำนะครับกลับเข้าสู่ยังตำแหน่งเดิมนะฮะ เนี่ยนี่เราก็ ใส่เข็มขัด แล้วก็ขันเข้าตำแหน่งเดิมนะครับ แล้วก็ส่วนในส่วนของหม้อพักสำรองนะครับที่เราถอดสายออกมานะครับ เพื่อให้น้ำไหลเราก็ต้องเสียบคืนเข้าไปยังตำแหน่งเดิมด้วยนะครับ ก็มาถึงวิธี การเติม น้ำยาหล่อเย็นนะครับรวมไปถึงน้ำนะครับ น้ำสะอาดนะครับอันนี้ผมได้ซื้อมาจาก ตลาดนะครับน้ำที่เขาขายเป็นแพ็คๆนะฮะตอนนี้ ผมได้มาแกะสติกเกอร์ออกไปแล้วนะครับ เราก็มาดูวิธีการ เติมน้ำและน้ำยาหม้อน้ำกันเลยนะครับ นะครับ เจาะฝานะครับเพื่อ ที่จะให้น้ำยาหล่อเย็นได้ ไหลได้นะฮะ ก่อนอื่นนะครับก็เติมน้ำลงไปสักส่วนหนึ่งก่อนนะครับ นิดเดียวก็พอนะครับ แล้วค่อยเติมน้ำยาหล่อเย็นลงไปนะครับสัก ครึ่งขวดนะฮะ สักครึ่งขวดกว่าๆก็ได้นะครับเพราะว่าเราจะได้เหลือไว้สำหรับเติม หม้อพักสำรองด้วยนะครับ หลังจากที่เราได้ใส่ น้ำยาหล่อเย็นเข้าไป เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเราก็มาเติมน้ำเปล่านะครับ น้ำสะอาดนะครับ ขั้นตอนต่อมานะครับเราก็ เอาน้ำยาหล่อเย็นที่เราได้เติมเหลือมาจากในหม้อน้ำแล้วนะครับ เอามาใส่ในหม้อพักสำรองนะครับ เราก็เติมน้ำสะอาดเข้าไปให้เต็มนะฮะ ประมาณนี้ฮะ แล้วเราก็มาทำการสตาร์ทเครื่องยนต์นะครับ เพื่อไล่ อากาศในหม้อน้ำนะครับ ติดไว้สักพักนึงนะครับ หลังจากที่เราได้ทำการติดเครื่อง เพื่อไล่อากาศ ในหม้อน้ำหมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเราก็มาทำการ ปิด ฝาหม้อน้ำนะครับ ให้เข้าไปยังตำแหน่งเดิมนะครับนะฮะ ส่วนหม้อพักสำรองนะครับ เขาจะมีคำว่าฟูลนะครับก็คือเราก็เติมแค่ประมาณนี้นะครับ แค่คำว่าฟูลก็พอนะครับไม่ต้องเติมให้ถึงล้นออกมานะครับ นี่ก็คือวิธีและขั้นตอนในการ เปลี่ยนถ่ายน้ำยาหม้อน้ำนะครับ ของรถจักรยานยนต์ Yamaha Nouvo Elegance 135 นะครับ ก็แนะนำนะครับสำหรับใครใช้ท่านใดใช้รถรุ่นนี้อยู่นะครับ สัก 10,000 กิโลหรือว่า 15,000 กิโลนะครับก็ เปลี่ยนถ่ายหม้อน้ำไปเลยก็ดีนะครับ เพื่อที่ว่าจะได้ ยืดอายุในการใช้งานให้กับหม้อน้ำของรถเราให้ได้ ใช้งาน ให้ได้นานยิ่งขึ้นนะครับ เราก็มาทำการปิดฝา ครอบหม้อน้ำตัวนอกนะครับ ที่เราถอดออกมานะครับ ก็เป็นอันว่า เสร็จแล้วนะครับ ก็ยังเหลือนะห้ามลืมนะครับ ฝาปิดหม้อน้ำสำรองนะฮะ ก็ ปิดไปด้วยนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชม วิธีและ ขั้นตอน ในการ เปลี่ยนถ่ายนะครับ น้ำยา หม้อน้ำนะครับ ของรถท่านเองได้ด้วยตนเองก็ได้นะครับท่านใดที่ว่างเว้นจาก การทำงานเนาะก็ ซื้อมาเปลี่ยนถ่ายเองก็ได้ครับก็ดูในคลิปที่ผมได้ ลงไปใน YouTube ให้กับทุกท่าน ได้นำไปปฏิบัติกับรถท่านเองได้นะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมในคลิปนี้นะครับขอบคุณมากๆนะครับ